ข่าวนี้มาอัปเดตเรื่องหัวใจของคริส หอวังกันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวก็อยู่ในโหมดแบบว่าโสดมากๆ อยู่ในโหมดคนเหงานั่นเอง ซึ่งก็บอกเลยนะคะว่าตอนนี้พร้อมมากๆ เปิดใจแล้วจ้า ตั้งแต่เปลี่ยน status เข้าสู่โหมดคนโสดมาได้สักพักนะคะ นักแสดงสาวคริส หอวังก็เนื้อหอมไม่เบาเลยค่ะ เพราะว่างานนี้เจ้าตัวก็ยอมรับว่ามีหนุ่มๆเนี่ยต่อแถวเข้ามาขายขนมจีบอยู่เรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีใครขึ้นแท่นเป็นคนรู้ใจนะคะ และตอนนี้เนี่ยก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตโสดด้วย ก่อนจะฝากถึงหนุ่มๆว่าไม่ต้องมัวโยนหินถามทางแล้วค่ะ ถ้าพร้อมก็แสดงตัวเข้ามาจีบได้เลย
จริงๆไม่ใช่ปงนะใครๆก็อยากมีความรักไม่ไม่ได้ปงเลยทุกครั้งที่มีความรักคือมีความสุขมากเสมอแต่ตอนที่ไม่มีความรักอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าห้ามมีความสุขไงเราก็ต้องมีความสุขในแบบที่เป็นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหงาเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งมีเหงาบ้างแต่ว่าเหงาแต่ไม่ได้ทุกข์เราก็อยากมีคือไม่ใช่ไม่อยากคือบอกว่าไม่อยากมีก็โกหกแล้วนึกออกปะทุกคนก็อยากมีความรักทั้งนั้นสำหรับคริสยังไม่ได้ถือว่าใครเป็น เป็น เออ อยากใช่ มีมีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้คุยอะไรไม่มีใครโยนอุกกาบาตเลยไม่มีใครแบบว่าที่เราจะนับว่าเขาเข้ามาจริงหรือเปล่า